ดอนควันดอนเปือยดอนผักไข่หลายดอน
ล่องเรือยาวครับ สีพันดอนแม่น้ำโขงนะครับ แถวนี้จะมี อย่างน้อยๆก็สี่พันดอนไม่รู้ใครนับไว้ ดอนเล็กดอนน้อย บางดอนก็ไม่มีใครอยู่ แล้วถ้าดอนใหญ่ๆ ก็จะมีคนอยู่นะครับอันนี้คือบรรยากาศ ตอนใกล้ๆพระอาทิตย์จะตกดิน นี่เป็นเรือหางยาว เรือใหญ่ กลางลำแม่น้ำโขง ตอนเย็นเย็น สี่โมงเย็นเศษๆนะครับตอนนี้ สี่โมงแลงพระอาทิตย์กำลังสิตกดิน ชมเกาะแก่งที่สีพันดอน สี่พันเกาะ จุดหมายปลายทาง ไปเบิ่งเกาะที่เขาปลูกบักแตงโม บ่แน่ใจว่าบักแตงโมมันสิยังบ่ตอนนี้ ถ้าเขาขายเบิดแล้วบ่จัก มันอาจจะสิ้นละลา นี่ก็เกาะคือกันนะครับเด้อเกาะคือกัน อีกหนึ่งเกาะในจำนวน สี่พัน เกาะ ที่สีพันดอน เมืองโขง แขวงจำปาสัก เกาะนี้ น่าจะเป็นเกาะที่ เรามุ่งมั่นที่จะมาก็จะมีข้าวโพด เห็นแต่ซากข้าวโพดแล้วก็มีฝรั่งสาวๆอาบน้ำนะครับ แต่ไม่เห็นไม่เห็นแตงโมนะครับ ไม่เห็นแตงโม ไม่เห็นแตงโมเห็นแต่สาวๆ กำลังอาบน้ำ บรรยากาศที่ดอนเปือยนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาถึงตอนเย็นๆไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับวันนี้ นี่คือเรืออีโปก ที่ ทีมนักท่องเที่ยวที่มาด้วยกันนี่แหละครับกำลังเรือเพิ่งจะมาถึงนะครับ บรรยากาศเย็นๆที่สีพันดอน สีพันดอนนะครับ ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับฟ้าปิดวันนี้ ยังอยู่ที่ดอนเปือย ตอนนี้คือดอนเปือยหรือเกาะบักโมตอนนี้ไม่มีแตงโมแล้วนะครับ นี่คือที่สีพันดอนนะครับอีกหนึ่งเกาะในสีพันดอน บรรยากาศที่เกาะ ดอนเปือย สีพันดอนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีชาวต่างชาติมาร่วม ย่างบาร์บีคิวกินกันบรรยากาศตอนเย็นๆ ท้องฟ้าสลัวสลัวนะครับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็สนุกสนานกันไป ชาวต่างประเทศและก็นักท่องเที่ยวที่มาด้วยกันบรรยากาศตอนเย็นๆที่ดอนเปือย หรือ เกาะแตงโมเกาะบักโมสีพันดอนนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าฟ้าปิดไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับตอนเย็นๆ ไม่มีแล้วนะครับ พระอาทิตย์ไม่เห็นนะครับฟ้าปิด จะให้ดูบรรยากาศนะครับ อยู่ในบริเวณสีพันดอน นี่คือสีพันดอน สีพันดอนนี่คือเกาะดอนเปือย ดอนเปือย ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับวันนี้ ไม่มีพระอาทิตย์ตกดิน ดูรอบๆอันนี้ไม่ใช่ฝั่งนะครับที่ผมยืนอยู่ไม่ใช่ฝั่งนะครับยังอยู่ที่เกาะ เกาะดอนเปือยหรือเกาะบักโมเกาะบักโม ที่สีพันดอนเมืองโขง แขวงจำปาสักนะครับให้ดูบรรยากาศ ตอนเย็นๆ นะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยว นั่งเรืออีโปกนะครับมา อาบน้ำเล่นหาดทราย เล่นหาดทรายแล้วก็ชอบดื่มก็ดื่มกันไป นี่คือบรรยากาศ ตอนเย็นๆ ฮอดดอนเปือย ดอนเปือย หรือเกาะบักโม แต่ว่าบักโมนั่นว่ายเบิดแล้วเหลือแต่เครือ มีหน่วยกำพร้าหน่วยหนึ่งอยู่นี้นี่ นี่ โมกำพร้าหน่วยหนึ่งนี่ หุ่นฝรั่งอาบน้ำ ฝรั่งอาบน้ำยามมื้อแลง ดอน ดอนบักโม หาดบักโม ชื่ออีหลีว่าเกาะดอนเปือย แม่นบ่เฒ่าพ่อกำลังเฮ็ด
แม่นแม่น
นี่เป็นเครื่องมือตักปลา ตักปลานี่ตักจากไสเฒ่าพ่อ
ถืกมอง
โอ้ถือมอง
แม่น
บัดนี้ตัวนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตักขึ้นเอาบ่
ตักขึ้นใส่เรือเอา
ตักจากมองน่ะบ่
แม่น
มันจั่งบ่เหี่ยลงเนาะมันใหญ่เนาะ
โอ้มันใหญ่แล้วมันรู้
เออคันคันเอามือปลดมันสิเหี่ยมือเนาะ
ว้ายบ่ได้
โอ้แม่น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 นี่คือ
ปลาใหญ่เด้ตัวหนึ่งสองสามโล
โอ้ ส่วนใหญ่สิเป็นปลาหยังพอ
ปลาเพี้ยปลานี่เฮานี่แหละปลาปาด
โอ้ โอ้ ลาบแซ่บเลยเนาะ
ว้าย
อืมนี่เครื่องมือ
ลาบ ก้อยซอยแซ่ได้เบิดนะปลาเฮานี่
เออ เอออันนี้สิ
ปลาธรรมชาติแซ่
อันนี้เอิ้นหยังนี่
จัน
จันโอ้จันนี่ก็ดักปลาคือกันบ่
ดักปลาคือกันยามน้ำขึ้น
โอ้นี่จันเด้อพี่น้องเด้อลางหม้องก็สิบ่ค่อยมีแล้วนอกจากชาวประมง
โอ้ยบ่ค่อยมีแล้วบ่
เออบ่ค่อยมีแล้วนอกจากผู้เฮ็ดประมงอีหลี
แม่น
คันส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่มีแล้วมีแต่แห แต่ว่าจันนี่ หายาก
เขาใส่แหใส่มองเดี๋ยวนี้
นี่ ครับนี่จันโบราณ แต่ว่าจันโบราณเนี่ย เฮ็ดจากเสือกไนลอน อืมจากเสือกไนลอน แต่ละท้องที่ก็สิเฮ็ดบ่คือกันได้โครงสร้างมันนี่ ก็สิมีผักตูปลาเข้า ยกขึ้นมันก็สิไปตำไล่หั่นงับปึ๊บปลาก็สิลี้อยู่ในหั้น นี่ปลาก็สิลี้อยู่ในนี้ สมัยโบราณ คันลางหม้องก็สิเอาเป็นแป้น เป็นไม้ไผ่ เออแต่ว่าผักตูไล่นี่เฮ็ดคล้ายๆกัน ปลามันลอยเข้าไปตำมันมันผักตูมันก็ปิดกึบ นี่จัน เหลือแต่บักโม่โอ้ยบักโม่เบิดเหลือแต่ปลา พันธุ์ บักข้าวโพด บักข้าวโพดเหลือแต่พันธุ์นั่นละ ซุมอ่อนก็เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดเวลามันเนี่ย
เออซุมอ่อนก็เบิดเวลาเบิดยุค นี่คือบรรยากาศที่เกาะ เปือยเกาะเปือย
เกาะลอนเปือย
เกาะดอนเปือยเนาะเกาะดอนเปือย หรือ ส่วนหนึ่งนักท่องเที่ยวเอิ้นว่าคันมายามโมก็ว่า เกาะบักโม ถึงเกาะแตงโม โมแตงโมวายหมดแล้วนะครับ แตงโมวายหมดแล้วเห็นแต่สาว สาว เล่นน้ำอยู่ที่ริมโขงนะครับ ใช่ไหม จะเป็นชาวต่างประเทศ
Sometimes we talk to them, they're like, oh, you're going to India. And we like we met people who live in Delhi. And they were like, don't do that. We were like, okay. <laughs>